เจอพ่อหนุ่มตั้งป้อมกูแน่ไอ้สัตว์
แม็กนักเก็ตอีกแล้วเหรอฝั่งนู้น มีคนชื่อซิบริสด้วยวะ
เฮ้ย
อ้าวเฮีย
มันขึ้นไปตั้งป้อมชั้นสองไงวะ
ดีเฟนต์นี่นา
ก็ defense น่ะดิ
สปาร์ตรา
ไอ้ปอนเดินผ่านมา
ก็เลยพูดว่า
ลิวจินโตเกียวกูเร
<laughs>
<laughs> ได้เหรอวะ
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่ <laughs> แม่ไม่อยู่ได้หมดอะ
อ๋อ เฮ้ยมันขึ้นบนฟ้า
เอ้า
เดี๋ยวประหยัดยิงมันดิ
ฟาร่าอีกแล้วเหรอ
ยิงมันประหยัดยิงมัน
เออละลายโล่มัน สวย
ไอ้ตัวฮิวเซนเหรอ เอ้ยมอยล่านี่
เปลี่ยนป้อมก่อนเปลี่ยนป้อมก่อนเปลี่ยนแดน มุมนี้มุมนี้ โอ้ยฟาร่าจะตาย
เฮ้ยข้างหลังไอ้ใจ
ไอ้ <laughs>
โถ่เอ้ยล่วงเลย โอ้โถเอ้ยประหยัด
โอ้โหที่มันมาจากไหนวะน่ะ
ก็มันอ้อมมา มึงต้องเอะใจหน่อยต้องเอะใจนิดนึง
ไอ้เหี้ยมันยืนอย่างนานน่ะ
ที่แม่งมาจากไหนไอ้สัตว์
คือ เอา
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะ <laughs> พวกพี่ยืนกันสองคน พี่กับคามเลิฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นจริงกูเห็นจริงๆคือมันมาแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวผมมันหันหลังได้เหรอ
ได้ก็หันกล้องดูที่
ไอ้เหี้ยกู ไม่ใช่กูอ่ะกูหันไปดูให้มึงเว้ย เห็นมันยืนรอแล้วเว้ยกูไอ้ใจไอ้เหี้ย
What?
ตั้งป้อมอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยกู
เออคนนี้ชื่อแม็กนักเก็ต
อร่อยชอบ
มันเอา ใจมันเอามึงมันเอามึงข้างหลัง
ชาติเหมือนไก่ไง
ทำไมกูชอบแดกนักเก็ตไว้แต่เอ้ย
อร่อย
เหี้ยแม่งคือลูกเจี๊ยบนะเว้ยพี่
หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเศษเนื้อ หรือว่ามันอร่อยเพราะน้ำจิ้มหวานซอสหวานไว้สัส
นักเก็ตที่ชอบมีเรื่องกับคนอื่น
นั่นมันนักสู้
นักเลง
อ๋อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ยเฮียสปาร์เดเฮ
อาชิชิปะเฮ
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
ระวังวังกือ
อัปจะบะแฮ
เปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนก่อนเปลี่ยนแดนก่อน
โอ้โดนสตันหนีดิเฮ้ยเอ้ยมีแม็กซีก็ไม่บอก
เอ้ยพี่มันจะเอาผมไปพี่มันจะเอาผมไป
ยิงมันดิยิงมันดิ
<laughs> ลูกหมด <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็ใจร้อนในจัด อติมันทำอะไรได้วะ
ตีใคร รถถังฝั่งทนเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ
ได้อันตีแล้วเหรอเอาได้แล้วนี่หว่า
อยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอสักตัวเลยพี่
เฮียถ้าติดเดินดินไอ้สัตว์
ข้างหลังมึงล่ะ ได้อันตีแล้ววันแน็ก
โดนไปดิเพื่อน
เก่งจังเลยครับ
ไหนวะ
เกลียดแม็กคีสตันกู
โอ้มันมีไลฮาร์ดอะทำไงอะ
เนี่ยดึงมาให้แล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแฮมพร้อมกันเหรอ
เออเราเก็บประหลาดไปก่อนนะน้อง
แน็กกี้ถอยมาได้เฮียแล้ว
โอ้เฮียนี่ก็ชุบเก่งไอ้สัตว์เว้ย
ประหยัดถอยออกมาไม่มีคนอยู่แล้ว
เฮ้ยติดเหี้ยแล้ววะเรียบร้อยติดอะไรวะติดกำแพงว่านึกว่ามันมีช่อง
แน็กกี้สามารถขึ้นข้างบนได้ไหม
ได้
อุ้ยแรงอ่ะ
มันขึ้นข้างบนยังไงวะพี่
จัดไปเพื่อน
เอานะ
ตรงไหนบอกด้วย
ตรงนี้เลย
โอ้
รู้ใจ
<laughs>
<laughs> เกลียดเกลียดว่ะ
แหมตั้งนู่นเลยนะไอ้สัส
วันที่ 25จะฮาขนาดไหนวะใครเต้นไว้สัตว์
เดี๋ยวโดนเรา เนี่ยไปตั้งป้อมตรงนั้นเดี๋ยวหมอก็ไม่รับเย็บหรอก
เดินเดินเดินย่องเดินย่องไอ้หน้าเหี้ย
เฮ้ยมาข้างหลังเปล่ามานู่นนู่น หลัง
มันจะพุ่งมาเยี่ยนี้ชอบพุ่งนะ
จริง
โล่มันหายไปแล้วโล่มันหายไปแล้วพี่
เดี๋ยวมาโกบเดี๋ยวมาโกบ
นะฮะหลุดอุ้ยกูโดนมังกรฆ่า
โอ้โหทั้งมังกรมังกือเหี้ยเต็มมาหมดเลย เออ จี้มันจี้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต
ใช่คิดว่ามึงเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ววันเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เกียมีปมจังวะเออ
ไอ้ที่นี่ก็โหด
ไปเลนฮาร์ดอยู่นี่เลนฮาร์ดอยู่นี่เลนฮาร์ดอยู่นี่แน็ก
แบบ
แน็ก
หมอสั่งให้มึงใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วอะไร
แน็กเหี้ยอะไรตัวไหน
เออกู
เงี้ย
ผมไม่มีมุมยิงมันว่ะพี่
อุ้ยเหี้ยฟาหลา
ถอย
อยากจะมาฆ่าคามเลิฟไม่ได้นะครับ
มันจะแฮมหรือไม่
ไม่แฮมชอบฮอทดอกมากกว่า
อะไรนะจี้
ชอบฮอทดอกมากกว่าครับ มันไปทางนู้นแล้วมันชอบอ่ะ
ตัด โดนกูเดโดนกูเดมึงรู้จักเปล่าสายป้อมเจาะกูไม่เข้าหรอกบุรุษไปรษณีย์
สายป้อมสายป้อม
ไม่ใช่
อยู่ไหน
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
สายป้อม
สายปาน
<laughs>
<laughs> อันติมันทำเหี้ยอะไรได้วะ
เอ้า
ปืนใหญ่ไง
มันไม่มีความแรงเลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ต้องถามว่ายิงโดน
ไม่แรงไอ้
เหี้ยหรือว่า
หรือเปล่า
เหี้ยแล้ว
ผมยิงไม่โดนวะ
ก็ใช่ไง ยิงโดนมันก็แรงดิ
อ่ะลองดูดิ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นสู้อะไรกันในนั้นคนเดียวไอ้สัส
<laughs> ก็ลองดูไงลองปืนใหญ่ไงลองภูมิ
เหี้ยอะไรเนี่ยเมอร์ซี่แม่งแปลงร่างมันไล่ยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออ
แค้นควยอะไรวะ
อ่า
เอาแล้วเทคนิคอลไฟเซอร์แล้วมึงไอ้สัตว์ เออตายตายเมอร์ซี่สัตว์ตายไป
เฮ้ย เลนฮัทเลนฮัทก็มา
มานี่เนี่ยมานี่มานี่เออมานี่มา
เอาละผมจับตัวนี้
วิ่งมาเก็บยาถึงนี่เลยวะ
มันทีเพื่อที่จะเอารถเข้าป้อม
รถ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 
อย่าให้รถอย่าให้มันดันรถได้พี่
เอาดิอีอานาเนี่ยเอาแม็กมาดิ
ไม่ได้ แม่มันมาฮิว
แม็กกี้กูได้อีกรอบแล้วว่ะ
จัดไปเพื่อน
รอโคเวอร์ไทม์ก็ได้
ว้าย
กูตายเลือดกูเหลือร้อยเดียว
ไม่ได้ก็เอาเลย20 ปีอะ
ปลุกหน่อยปลุกหน่อย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ยโดนติโดนติจะตายจะตายจะตาย
ไอ้ปอน
เหี้ยโดน อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้รอบครับ
ไฮโนนอยู่นู่น
เฮ้ย
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันไฮนูนผม
พวกมึงไฮนูนเป็นคนเดียวเหรอวะ
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ยจะโดนจะโดน
ว้า
มันชุบแม่มัน มันชุบแม่มัน เออ
คิดว่ามึง
อย่าโดน
เถอะ
ไฮนูนเป็นคนเดียวเหรอจ๊ะ
อย่าโดน อย่า โดน
Play of
โอ้โถ
the Game กลับมาแล้ว
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ
โอ้โถ
ชม Play of the Game สวยๆ จาก Destiny ได้นะฮะ
ช็อตไหนเลือกเอาสองช็อตเลยทีมคิวสองช็อตเลย
แอบปะ
อ้าว
<laughs> มันก็ปกติอยู่แล้ว
อ๋อช็อตนี้ไง
นี่เป็นไง
ถึงเขาไม่ได้คิวเขาก็ซับทีมไง
เขาเรียกว่า Play of the Game Maker
ต้อง
เออ